สวัสดีครับ ผมแมนรัตจากบริษัท CVM Group แผนก Calibration นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำคลิปบริการสอบเทียบและปรับเทียบเครื่องมือ NDT ของทาง CVM Group นะครับ นอกจากบริษัทจะเป็นผู้แทนจำหน่ายเครื่องมือตรวจสอบทางด้าน NDT แล้วยังมีบริการหลังการขายและบริการสอบเทียบ ปรับเทียบ ตามมาตรฐานของบริษัทผู้ผลิต โดยใช้ Service Program และ Calibration Box ที่ได้มาตรฐาน โดยมีรายละเอียดดังนี้ครับ เครื่องมือตรวจสอบรอยร้าว Ultrasonic Flaw Detector เครื่องวัดความหนา Ultrasonic Thickness Gauge เครื่องตรวจสอบรอยร้าว Magnetic Yoke เครื่องมือวิเคราะห์ส่วนผสมทางเคมี PMI หรือเครื่อง X-ray Fluorescence Analyzer เครื่องตรวจสอบรอยร้าวแบบกระแสไหลวน Eddy Current เครื่องวัดความแข็ง Hardness Testing เครื่องตรวจสอบปริมาณเฟอร์ไลท์ Ferrite Meter เครื่องวัดความหนาชั้นผิวเคลือบ Coating Thickness Gauge เครื่องมือทั้งหมดจะทำการคาลิเบรตตามมาตรฐานผู้ผลิต โดยผู้เชี่ยวชาญและผู้ชำนาญงานเท่านั้น ทางบริษัทจะออกใบรับรอง Certificate หรือ Test Report ให้กับลูกค้า เพื่อเป็นการยืนยันว่าเครื่องมือที่ผ่านการปรับเทียบ สอบเทียบแล้วนั้น สามารถใช้งานได้ตามมาตรฐานที่กำหนด และถูกต้องแม่นยำเหมาะสมกับงานนั่นเองครับ สุดท้ายนี้ผมหวังว่าจะได้รับความไว้วางใจและเชื่อมั่นในบริการของเรา ส่งเครื่องมือมาให้เราบริการนะครับ ขอบคุณครับ